ขอบคุณนะ ที่อุตส่าห์รอกันมาตั้งนาน
แล้วจะให้เรศรออีกนานแค่ไหน อาการยังอยู่ครบสามสิบสองหรือเปล่าเอ่ย
ทำไมถามแบบนั้นน่ะ
ก็ได้เห็นว่าทรายไปดูแลแม่ใหญ่แต่เช้านี่
ทรายไปดูแลแม่ใหญ่นะไม่ได้ไปออกรบซะหน่อย
ก็นึกว่าทรายจะโดนแม่ใหญ่กินหัวไปซะแล้ว
อย่าเผลอไปพูดให้แม่ใหญ่ได้ยินนะเดี๋ยวจะโดน
รู้สึกว่า ทรายจะไม่หนักใจเวลาเจอแม่ใหญ่เลยนะเดี๋ยวนี้
นั่นสิ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันน่ะ เดี๋ยวนี้ไม่เกรงไม่ต้องเตรียมตัวรับแรงปะทะเหมือนแต่ก่อนเลย
แบบนี้เขาเรียกว่าโดนจนชินหรือเปล่า
ไม่ขนาดนั้นหรอกเรศ แต่เดี๋ยวนี้ท่าทีของแม่ใหญ่ดูอ่อนลงนะไม่เกรี้ยวกราดพ่นไฟใส่เราเหมือนแต่ก่อนเลยอะ
หรือว่า กระสุนจะไปตัดต่อมเกลี้ยวกล่อมของแม่ใหญ่ออกไป
เรศ ไม่เอาไม่พูดแบบนั้นนะเหมือนเราไปสมน้ำหน้าเขาอะ ไม่เอาแล้วไม่คุยเรื่องนี้หรอกทรายต้องรีบแล้ว
จะรีบไปไหน
ทรายต้องรีบพาแม่ใหญ่ไปตรวจที่โรงพยาบาลอะเดี๋ยวรถพยาบาลจะมารับ อีกสิบห้านาที
ตอนนี้สั่งมาทำไมไม่กินเลยอ่ะ
เดี๋ยวกะว่าเสร็จงานก่อนแล้วค่อยกินน่ะ
กินสิ อืม กินอีกสิ แล้วช่วยไหม หายหรือยัง
เมื่อก่อนอยู่เมืองนอกคง ช่วยสาววิธีนี้บ่อยอะสิ
จะเอาบ่อยแค่ไหนดีอะ
ไปดีกว่า
นี่ เล่นล้อเล่น ก็มีสายคนเดียวนั่นแหละ
ขอบคุณนะ ที่อุตส่าห์รอกันมาตั้งนาน
แล้วจะให้เรศรออีกนานแค่ไหน
รอ ไม่เอาแล้วเรศไม่ทันแล้วรีบไปรับแม่ใหญ่กันปะไป
อืม
อะไรอ่ะ
อืม
อะไรอ่ะ
อืม
อืม
อืม อืม
ไปได้แล้ว
จะจำทำไมไม่รู้ เรื่องราวที่ดีวันนั้น ทำไมถึงไม่จำวันที่เธอ ทอดทิ้งและหายไปทำไมไม่รู้ ไม่ลืมเธอได้สักครั้ง หัวใจมันเหลือจำไม่ยอมลืมว่าเราเคยรักกัน